สนับสนุนโดย Deva Natural คอมไทยระดับโลก และกลับมาพบกับช่วงของ Technology Feature นั่นเอง ซึ่งวันนี้ Technology Feature นะฮะเราก็มีอะไรมานำเสนอครับกี้ครับ
วันนี้เรียกว่าเรามีเครื่องช็อตไฟฟ้าครับ
จะบ้าเหรอ มุกผมเมื่อกี้คุยกันแล้วไงว่าจะเล่น เล่นก่อนทำไม
ก็โยนมาให้ก็เล่นก่อน โอเค
เอาจริงจังฮะจริงจังมันคืออะไรฮะ
อันนี้คือเครื่องบันทึกเสียงครับจริงๆถ้าเกิดเหมาะกับนักดนตรีส่วนมากคนเอาไว้เล่นอัดเพลงอัดเสียงอัด
ครับผมใช้ อ๋อก็คือสมมติเล่นกีตาร์เอานี้ไปเล่นแทนเป็น
sound อะไรแบบนี้
pick
ใช่ครับ
เอาละฮะ มันคืออะไรครับเอาจริงจังแล้วฮะ
Zoom H4N ครับ ก็คือเป็นเครื่องบันทึกเสียงนั่นแหละ ก็วิธีใช้ครับ เปิด record ได้เลย
อ๋อก็คือจะอัดผ่านไมค์ตรงนี้ว่างั้น
คือแต่ว่า ใช่ครับ แล้วสามารถปรับองศาได้ด้วย 120 หรือว่า 90 องศา จริงๆอ่ะจุดเด่นมันมีเยอะมาก คือแน่นอนแหละ อัดเสียงเงียบกริบ
เงียบกริบเงียบกริบคือเสียงเราพูดไปตอนนี้ก็เงียบกริบ
ซึ่งเดี๋ยว ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเลยใช้มันทำไมล่ะครับ แล้วจะใช้มันอัดเสียงเพื่อ
หมายถึงเสียงน้อยครับ โอเคเสียงรบกวน
อ๋อเสียง noise
ทราบไหมครับที่ช่องอะไรครับ
ครับ ช่อง3ครับ
โอเคครับตอนนี้นะครับเรา
ตอนนี้มีละครอยู่ โอ้
โดยช่องเชื่อมต่อนี้จะเป็นช่อง XLR ครับ
สำหรับเชื่อมต่อไมค์
ใช่ ก็เป็น wireless คือถ้าเกิดยอดนิยมเลยก็ wireless Sennheiser ที่เขาใช้กัน ครับผมก็คือปกติกล้อง DSLR ปัญหาที่เขาเจอส่วนใหญ่จะเป็นการเรื่องของเสียง
ก็คือการเช็คเสียงที่มันไม่มีหูฟังอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
การเช็คเสียง ไม่มีช่องหูฟังนอกจากรุ่นถ้าอย่าง Canon ตอนนี้จะเป็น 5D Mark III ซึ่งถ้าเกิดเป็นของ Nikon จะเป็นรุ่นของ
D600 ฮะซึ่ง
ที่เพิ่งเปิดตัวไป
ใช่ผมก็เคยอ่านข่าวไปแล้วนะฮะ
คือจริงๆเสียบหูฟังอ่ะ ก็โอเคเสียบได้ แต่มันก็ต่อไมค์ได้ตัวเดียว ถูกป่ะ
แต่นี่ต่อไมค์ได้ 2 ตัวก็คือวิ่งออก2ลายเลย
2 ตัวครับ ใช่ก็เป็น left กับ right ได้เซตได้ครับ นอกจากนี้นะครับก็ สามารถ play เวลา record มันจะมีสายเชื่อมต่อหูฟังได้ด้วย เสียบฟังได้ด้วย
ว่าตอนนี้
อ่ะเรามาดูตรงนี้ฮะจะสังเกตเห็นช่องหูฟัง
ซาวเป็นยังไง
ซึ่งนอกจากช่องนี้จะต่อหูฟังมันสามารถเชื่อมเข้ากล้อง DSLR และ บันทึกเสียงลง DSLR ได้ด้วย ก็คือหมายถึงว่าคุณ record บนตัว Zoom ด้วย
คือถ้าสมมุติในกล้องเราไม่ติดมีปัญหาอันนี้ก็ยังมี support ไว้
มีปัญหา ยังมีใช่ ก็เดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาทดสอบกันดีกว่ากับ หัวกล้องของ DSLR แล้วก็ตัวบันทึกเสียงตัวนี้ ก็ Zoom H4n ติดตั้งเข้าเรียบร้อยแล้ว แต่เราไม่ได้ติดตั้งเพื่อ
ครับผม
record ลงกล้อง เรา record แยกกัน
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบในส่วนของไมค์หัวกล้อง
กับไมค์ Zoom H4n ครับ
ไมค์ Zoom
แต่ช่วงแรกเราใช้ไมค์
รถธรรมดา
Rode ตัวนี้ ซึ่งเสียงไมค์หัวกล้องที่ใช้อยู่ตอนนี้ที่ได้ฟังเราจะสวิตช์ไปเรื่อยๆมันแยกแบบนี้อยู่แล้ว
ครับผม
โอเค ก็ระหว่างมา
ก็
test เสียงโนแนะนำสินค้าดีกว่า
นี่ครับ motherboard จาก ASRock ครับ ในรหัส X79 นะฮะ ในรุ่น Fatality Champion
ที่เห็นหน้ากล่องนี้คือใครครับ
โจนาธานเวนเดลครับ ซึ่งเป็นแชมป์เกมเมอร์ระดับโลกเลย มีชื่อเสียงมากมาย
ครับเอางี้ดีกว่า
นะฮะ
เปิดเลย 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 อยากรู้ข้างในเป็นยังไง โอเคครับสวยงาม
นี่ครับ ทำมาสวยงามมากครับนะฮะขอบดำเลยฮะ มีขอบดำล้อมรอบฮะ
ก็เป็นโทนดำนะครับ
ครับผมเป็นโทนสีดำนะครับล้อมรอบสนุกครับ
สนุกไหม
โอเค เรามาดูจริงจังกันเลยดีกว่า ครับนี่ฮะ ก็
โฟลเดอร์ใช่ไหม
นี่ครับมาแล้วฮะตัว Product ของเขานะฮะกับ
ก็จะสังเกต X79 ถ้าเกิดรุ่นใหญ่จะมี 8 สล็อตแรม
Socket CPU นี่ก็มโหฬารเลยทีเดียว
ใหญ่มาก
เพราะว่าเป็น Socket 2011 ก็คือมี 2,000 กับอีก 11 ขาด้วยกัน แน่นอนครับ Fatality ฮะ ก็เป็นของเกมเมอร์ก็จะมีพอร์ต USB สำหรับเชื่อมต่อกับเมาส์
ครับซึ่งเป็นพอร์ตเมาส์
โดยเฉพาะฮะ
gaming เลย
ใช่นะฮะ ก็จะมีในส่วนของช่องบนนะฮะ ในส่วนของช่องนี้ก็จะมีสติกเกอร์แปะอยู่นั่นเอง
แต่ไฮไลท์สำคัญผมว่าตรงนี้มากกว่า
อะไรครับ
ช่องเชื่อมต่อ PCI Express
จะมีมาด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ชุดฮะ สามารถเชื่อมต่อ 4 way ได้เลยทั้ง SLI และ
Crossfire
โอ้ ผมเพิ่งเห็นนะฮะ พอร์ต SATA เรียกได้ว่าเยอะมากมายเลยทีเดียว ไม่รู้จะเยอะไปไหน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 พอร์ตด้วยกัน
10 โอเคก็ระหว่างที่เราคุยไปเมื่อสักครู่เพื่อนๆก็
ก็เพื่อนๆก็คงได้รับฟังกับเสียง
ที่เราสลับกันไปแล้วก็ขึ้นให้ดูว่าตอนนี้เราใช้ไมค์ของส่วนไหนอยู่
ครับผม
ครับผม วัตถุประสงค์ของเทปนี้เรามาแนะนำเรื่องของไมค์
ไมค์หัวกล้องกับไมค์ Zoom
กับไมค์ Zoom ซึ่งเป็นการอัดแยก
นะฮะ
ซึ่งจริงๆเครื่องนี้คุณภาพมันดีมากนะครับ สามารถเซตการตัด low cut ต่างๆได้ เซตไฟล์ได้ว่าจะเลือกเป็นไฟล์ WAV หรือ MP3 รวมไปถึงเลือกโฟลเดอร์ที่อัดได้ด้วย ก็จบไปแล้วครับกับ Technology Feature ในสัปดาห์นี้ครับ
ครับผม ก็แน่นอนฮะกับการใช้งานในรูปแบบต่างๆเพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูแล้วกัน
ลองไปทดสอบก็ได้เขาก็คงมีให้ test หรือว่าใครมีเพื่อนก็ลองไปลอง
ก่อนซื้อ
ครับ
ครับผมโอเคในช่วงนี้ เราต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันช่วงหน้าในช่วงของ IT Update
ครับ